รวมความถึงอื่นๆเข้าไปด้วยนะครับว่าเราจะต้องสื่อสารทำให้ผู้ซื้อรู้จักสินค้าของเราและมาซื้อสินค้าของเรา นะครับนั่นคือโปรโมชั่นหรือการสื่อสารที่ควบคู่กันไป ท้ายที่สุด คือตัว people คือคนคือตัวเราเองนี่แหละต้องมีความรับผิดชอบลูกค้าก็ต้องมีความรับผิดชอบนั่นก็คือเราส่งของที่ดีให้เขานะครับทุกขั้นตอนลูกค้าก็ซื้อด้วยราคาอันยุติธรรมและถ้าของของเราดีก็ให้การสนับสนุนต่อต่างคนต่างมีความรับผิดชอบซึ่งกันและกัน เนี่ยจริงๆการตลาดร้อยเล่มเกวียนเนี่ยมีอยู่เท่านี้นะครับเพราะมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้เรื่อยๆหลายหลายท่านที่เอาไปใช้แล้วเนี่ยจะรู้กับตัวนะครับซึ่งเดี๋ยววันข้างหน้าคงจะได้เห็นนะครับว่าใครบ้างที่ตอนนี้ไปปรับเปลี่ยนแล้วชีวิตเปลี่ยนไปแล้วนะครับจากเคยมีหนี้หนี้จะหมดไปจากที่เราเคยชักหน้าไปถึงหลังตอนนี้ไม่ต้องชักแล้วนะครับมีเหลือเหลือเฟือนะครับครอบครัวก็ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยครับตอนนี้เริ่มเห็นผลแล้วหลายท่านในห้องนี้เนี่ยสามารถที่จะมีอาชีพที่ยั่งยืนต่อไปได้แทนที่เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นคนที่ผลิตวัตถุดิบอย่างเดียวนะครับ โอเคนะเรียกอาจารย์แค่ทบทวนเฉยๆนะ